ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพบกับผมนะครับกับช่องนนมอยซีเฮดนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเดินเกม Eland'orr นะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปใน TikTok แล้วก็มีคนมาร้อง smurf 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 นะครับก็บางคนก็บอกให้ผมสอนครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ก็ ไอ ดี เก่าผมนี่ขายไปแล้วนะครับเพราะมันติดกับ Free Fire ครับเลยต้องขายคู่นะครับนี่ครับ win rate แปดสิบครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ก็จะมาสอนเดินเกมนะครับผมวันนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เริ่มแรกมานะครับให้ทุกคน ฟาร์ม buff ไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ผมเลือกฟาร์ม buff ที่มันยืนตรงข้ามกับ carry ของ ทีมผมนะครับเพราะว่าเวลาฟาร์มเสร็จนะครับมันก็จะได้ไป gank ง่ายนะครับผม ก็ ดูตามคลิปเลยนะครับ เปิดมาผมก็เริ่มฟาร์ม buff แดงก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่เลนตรงข้ามกับ carry ของผมนะครับ ก็ตามนี้เลย ฟาร์มเสร็จนะครับเกมนี้นะครับเอมิลี่ของเรานะครับมาช้านิดนึงนะครับก็คือผมก็ ฟาร์ม creep สองตัวแล้วก็มาเคลียร์ล่างนะครับก็ได้ creep มาอีก สองตัวนะครับผมก็เป็นกำไรของเรานะครับ นี่ก็เกือบเข้าแล้วครับแต่ก็ไม่เข้านะครับไปฟาร์มต่อนะครับต้นเกมเราอย่าเพิ่งสนใจอะไรมากนะครับเพราะว่าเราจนครับเราไม่มี damage นะครับ Eland'orr นี่ครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาแท็กกลางครับเกมนี้นี่ก็คือดีนะครับ mage ไม่ห่วง creep กลางครับเพราะว่าบางเกมนี่คือ ห่วง creep กลางครับคือเคลียร์เสร็จแล้วค่อยไป gank เพื่อนครับแต่แบบนี้นะครับก็ดีนะครับคือไม่ห่วง creep กลางครับ นี่ครับผม หลังจากที่ผมออกธนูสองร้อยห้าสิบเสร็จ เจ็ดร้อยห้าสิบเสร็จนะครับผมก็จะออกรองเท้า กันซีซีต่อเลยนะครับ นี่ครับผม ฟาร์มเสร็จแล้วก็ไป gank บนนะครับ ถ้าเราไม่เปิดไมค์แล้วก็กดเรียกแบบนี้นะครับนาคอสนะครับ แหลมนะครับ ก็คือโดนแวนฆ่าเรียบร้อยครับ นี่ครับ เราเล่น Eland'orr ครับเราแท็กเลนไหนได้เราแท็กไปเลยนะครับนี่ครับ นี่คือห้าวนะครับ ลิกเตอร์เขานะครับ นี่ครับ อะไรถึงอะไรตีแล้วได้ตังก็ ตีไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่า Eland'orr ช่วงห้านาทีแรกเราต้องเล่นให้ได้นะครับต้องรวย นี่ครับแล้วก็ตี dark กันต่อเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ แล้วก็ผมก็จะกลับไปเติมเลือดนะครับ นี่ครับแล้วเราก็มาฟาร์ม buff แดงต่อนะครับก็คือทำวนไปเรื่อยๆนะครับ คือไม่ต้นเกมเราไม่ต้อง บวกมากก็ได้นะครับ สำหรับผมนะสไตล์ผมนะเล่นแบบนี้นะครับ คือ gank เสร็จฟาร์ม gank เสร็จฟาร์มนะครับ เอามังกรเสร็จฟาร์ม เอา dark เสร็จฟาร์มนะครับ ก็คือแบบนี้ครับสไตล์ผมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมาแท็กล่างนะครับ ก็คือได้ตังค์นะครับ
Sow the seeds of happiness.
ก็ตอนนี้ผมก็เริ่มรวยแล้วล่ะครับ นี่ครับ ถ้ามังกรเราไม่เอาเราก็ตีให้มันเดินออกมาแล้วก็ เดินหนีเลยแล้วก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่เอาเพราะว่า มันมี buff dark นะครับ มันจะตีเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ตีมังกรนะครับ มันจะตีช้านะครับ มันจะเสียเวลาด้วย จังหวะนี้ครับ mage ผมโดนนะครับ ผมลืมดูนะครับ ผมก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็โดนลิกลิกเตอร์เปิดนะครับ แล้วก็มาฟาร์ม buff ฟ้าต่อนะครับผม ฟาร์ม buff ไปแล้วก็ตี creep ต่อไปนะครับผม นี่ครับแล้วเราก็มา gank บนต่อเลยครับ จังหวะนี้ผมกะว่าจะดักนะครับ แต่ก็ ไม่มีใครมาครับนี่ครับจ็อกเกอร์ครับเรียบร้อยครับแบบนี้ครับ แล้วก็ลิกเตอร์มาแจมครับ ulti นะครับ แล้วก็ flick แบบนี้นะครับ เพราะว่า ulti เรามี ซี ซี นะครับ เวลาผลัก ผลักไปนะครับ มันจะ stun กี่วิไม่รู้นะครับ ก็คือมันก็ดีแหละครับ มี damage ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ มันดีที่มันมี stun นี่แหละครับโคตรดี นี่ครับ แล้วก็มาเลนกลางต่อครับ ตอนนี้ครับนาคอสเขาเอามังกรนะครับ นี่ครับ แหลมแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผม แตกสองนะครับ นี่ครับ ฆ่าเสร็จแล้วก็มาฟาร์มต่อนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับห้านาทีแรกนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับ ก็เริ่มรวยแล้วครับ นี่ครับ รวยก่อนคือได้เปรียบนะครับ ตัวนาคอสนี่คือแพ้ทาง Eland'orr เลยนะครับ ถ้าเจอคนเล่นเป็นๆนี่คือนาคอสล้วงไม่ตายนะครับ ว่า Eland'orr มันวิบวับวิบวับนะครับ นี่ครับ ลิกเตอร์มาครับลิกเตอร์ยังไงครับลิกเตอร์ นี่ครับ ถ้าเราไล่แบบนี้ครับ เราก็กด skill หนึ่งกลับนะครับ ถ้ารู้ว่าไล่ไม่ได้ก็ กด skill หนึ่งกลับนะครับ ก็คือเล่น Eland'orr เราต้องล่อ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ล่อศัตรูแบบ ปั่นหัวเล่นนิดหน่อยนะครับ คือแบบเล่นให้ปั่นหัวครับ นี่ครับ mage ก็มาต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เจอสองตัวนะครับ นาคอสก็มาล้วงนะครับ ช็อตนี้ผมนึกว่าผมจะตายแล้วครับ แต่ผมไม่ตายนะครับ นี่ครับ โอ้ยเกือบได้ mage นะครับ แต่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า mage เขาถอยก่อนครับ เพราะว่า mage ตัวนี้นะครับ ถ้าระยะประชิดนี่คือเราได้เปรียบแน่นอนครับ นี่ครับ ผมจะไปช่วยนาตาย่านะครับ ดูลิกเตอร์ล้วง จังหวะนี้ครับ ผมกด skill สองมาเลย ถ้าถ้าเราแน่ใจว่าเราไล่ทันนี่เราไล่ไปเลยครับ ถ้าเราคิดว่าเราไล่ได้แน่นอนคือเราไล่เลยนะครับ เพราะ Eland'orr skill รีไว้อยู่แล้วครับ อัพอันไหนนำก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมชอบอัพหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะได้รีเร็วๆนะครับ นี่ครับ คิวเสร็จแล้วก็มาฟาร์มต่อนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย เราก็จะได้รวยนะครับ นี่ครับผม แล้วก็มาตี buff แดงต่อเลยนะครับ นี่ผมเพิ่งตื่นนะครับ ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งตื่นเลย นี่ครับ ตี buff แดงเสร็จเรามาตี buff ฟ้าต่อเลยนะครับผม ตีไปเรื่อยๆครับ ตี buff ฟ้าต่อแล้วก็ไป gank ต่อนะครับ นี่ครับสไตล์การเล่น Eland'orr ของผมนะครับ ฟาร์มเสร็จ gank ฟาร์มเสร็จ gank นะครับ คือเราต้องพยายาม gank ให้บ่อยนะครับ ถ้ารู้ว่าเลนในทีมเราเสียเปรียบก็คือก็ เราก็ต้องไป gank นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้อง gank เลน carry ตลอดนะครับ ป้อมก็ถ้าเอาได้ก็เอานะครับ นี่ครับ หลอกล่อศัตรูครับผม นี่ครับเขาเรียกว่าล่อนะครับ ก็คือเล่นให้ปั่นหัวคู่ต่อสู้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ยุยห้าวครับผม แต่ก็ไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไร นี่ครับ โอ้โห แล้วก็ได้เฉยเลยนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่เอานะครับ ก็เขาแหลมมันเนาะ ก็เลยต้องเอา จัดให้สักหน่อยนะครับ นี่ครับ จ็อกเกอร์อยู่ในพุ่มนะครับ เกือบ เกือบโดน ลาด buff ฟ้านะครับ นะครับ ถ้าป้อมเอาได้ก็เอาเลยนะครับผม นี่ผมกะจะดักนะ แต่มันไม่มีตัวมา จังหวะนี้ ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ นี่ครับ เคลียร์เสร็จแล้วก็มาเคลียร์กลางต่อนะครับ แล้วก็ เริ่ม เอาป้อมศัตรูเลยครับ ตอนนี้ครับ เริ่มจะถึงป้อมในของทีมตรงข้ามแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราไปช่วยแวนนะครับ ลิกเตอร์มาแบบนี้ก็ไม่รอดครับ นี่ครับ ไม่ทันได้กด skill ครับ ลิกเตอร์นะครับ นี่ครับ เราก็เริ่มมาถึงป้อมในแล้วนะครับ เพราะว่า gank เสร็จแล้วก็ต้อง gank เสร็จก็เอาป้อมนะครับ ถ้าไม่มีคนกันนะครับ นี่ครับ ถ้ามีคนกันแล้วก็ถอยก่อนนะครับ นี่ครับผม จังหวะนี้ผมจะเช็คนาคอสนะครับ แต่ผมลืมดูนะครับ ว่าเขาอยู่เลนล่าง เพราะผมเห็นเป้ามันขึ้นครับ นี่ครับ จังหวะนี้นะครับ ผมกะจะไล่นาคอสนะครับ แต่ก็ ไม่มีอะไรครับ นาคอสเร็วมากเลยครับ ผมนึกว่าเขาอยู่ในพุ่มนะ ผมก็เลยเช็คพุ่ม นี่ครับ ไม่มีนะครับ ผมก็กลับไป เอามังกรต่อนะครับ นี่ครับ ถ้าไล่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไล่นะครับ มันจะเสียเวลาครับ อันไหนตีได้เราก็ตีไปก่อนนะครับ นี่ครับ ตีไปเรื่อยๆ นี่ครับผม นี่ครับผมกะจะด่านาคอสมาแบบนี้ครับ ก็เรียบร้อยครับ ไม่ทันได้ดิ้นนะครับ ก็นี่แหละครับ สไตล์การเล่น Eland'orr นะครับ ดักได้ดักนะครับ แต่ถ้าเราดักนะครับ เราต้องรู้ว่าเราไหวแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่สู้ไม่ได้เราไม่ต้องไปดักเขานะครับ มันจะเสียเปรียบนะครับ เล่น Eland'orr ถ้าจบเร็วได้จบเลยนะครับ จังหวะนี้ทีมผมมันไม่มารวมนะครับ ผมก็ ช่วยไม่ได้ครับ ก็เลยต้องถอยนะครับ ผมกะจะเอาป้อมนะครับ ตอนแรก นี่ครับผม ไปคลิปต่อไป เคลียร์ wave ให้สูงๆครับ แต่ละเลน นี่ครับ แล้วก็เราก็ได้ป้อมบนนะครับผมจังหวะนี้ คือง่ายมากเลยนะครับ เกมนี้นะครับ มีเม็ดม่วงมาช่วยก็ ชิวๆครับ จังหวะนี้ครับผมไล่ลิกเตอร์ครับลิกเตอร์ก็โอ้โห flicker โคตรเร็วเลยครับ ดูครับแป๊บเดียวไปถึงเลนบนแล้วครับลิกเตอร์เขานะครับ แต่ก็ผมก็ไล่ต่อนะ เพราะว่าถ้าฆ่าได้คือเราต้องฆ่าเลยนะครับ มันจะทำให้ศัตรูเกิดช้านะครับ ยิ่งเราฆ่าได้เราก็ยิ่งรวยนะครับ นี่ครับของผมก็ใกล้จะครบแล้วนะ แป๊บเดียวอ่ะ ดูดิสิบนาทีของเกือบครบอ่ะ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มเสร็จ gank ฟาร์มเสร็จ gank เนี่ยครับ ผมจะออกขวานนะครับ เพราะว่า ทีมเขามี mage แบบ skill โคตรไกลอ่ะ ผมก็เลยต้องออกขวานนะครับ มันแล้วแต่นะครับ เพราะว่าช่วงต้นๆนี่ผมไม่ค่อยออก ตายเกิดนะ เพราะว่า ถ้าเกมเรานำเราไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ครับ แต่ถ้าแบบเราอยากโชว์ผิวหนึ่ง หนึ่งห้าอะไรงี้เราก็ควรออกนะตายเกิด แต่อันนี้ผมแบบโอ้โหดูช็อตนี้ โอ้โหโคตรแรงอ่ะ เห็นหรือยังครับ ที่ผมต้องออกขวาน เพราะมันมีกันเวท แล้วก็ตี slow ด้วยนะผมก็เลยต้องออกครับ โอ้โหโคตรแรงจังหวะนี้ครับผมตีคองอยู่ แล้วก็เห็นลิกเตอร์แหลมนะครับ นี่ครับเล่นเชิงนะครับ จังหวะนี้ดูครับ ลิกเตอร์เขาเปิด ulti skill สองพลาดนะครับ skill ยกนะครับพลาดนะครับ ก็คือเล่นเชิงครับ จังหวะนี้ง่ายๆครับ ดูการเล่นได้เลยครับ เวลาเราเจอลิกเตอร์เราก็แบบต้องหลอกให้เขา skill นะครับ ถ้าเขา skill ไม่โดนก็เสร็จเราเลยนะครับ แล้วก็มาตี dark ต่อเลย นี่ครับ ได้ dark มาอย่าเพิ่งรีบปล่อยนะครับ บางคนนี่คือรีบปล่อยนะครับ คือแบบ ปล่อยให้มันเดินไปแล้วก็ตายฟรีมันไม่คุ้มนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนการปล่อย dark ด้วยนะครับ จังหวะนี้ผมกะจะไล่นาคอสแล้วแต่ผมเห็นแวนแบบไหวแน่นอนผมก็เลยเดินถอยกลับนะครับ ก็แวนแล้วก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะครับ
Ease the pain.
นี่ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผมจะปล่อย dark ยังไงนะครับ บางคนปล่อยให้มันเดินแล้วไปตายฟรีมันไม่คุ้มนะครับ ถ้าปล่อย dark นะครับ เราต้องมาปล่อยแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปล่อยไปในป้อมเลยครับ เพราะว่าป้อมจะไม่ตีเราครับ มันแทงป้อมได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ตีป้อมไปเรื่อยๆนะครับ
Leave the
นี่ครับวิธีการปล่อย dark นะครับ
harvest joy.
แล้วก็ได้ป้อมล่างมา หนึ่งป้อมนะครับ จังหวะนี้คาเฟนี่แหลมนะครับ เรียบร้อยครับผม ยุ้ยก็แตกครับ ฟิกเตอร์ก็เรียบร้อยครับ แล้วผมก็จะเอาจ็อกเกอร์นะ เกมใกล้จบละ จ็อกเกอร์ก็ เรียบร้อยครับ เกมจบครับ นี่ครับ การเดินเกมคร่าวๆของผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับ ถ้าเราเดินเกมเป็นแล้วเราเล่นสบายเลยครับ จังหวะแต่ละเกมมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทีมแต่ละทีมเราเจอไม่เหมือนกันนะครับ
Life is as brilliant as blooming flowers.
ก็พยายามอย่าอย่าแจกตอนต้นเกมนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียทุกอย่างไปเลย ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ